สวัสดีค่ะ จะฉลองปีใหม่กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้เราก็กลับมาสู่วิถีชีวิต บ้านทุ่งท้องไร่ท้องนาเราเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามาอยู่ในไร่ปอเทืองนะซึ่งเป็นพืชปลูกบำรุงดินนะคะ ช่วงนี้ก็ยังไม่ออกดอกประมาณกลางเดือนมกราคมก็คงจะมีดอกงดงามบานสะพรั่งนะคะ วันนี้เราจะพามาชมเถียงนาน้อยสไตล์โมเดิร์นนะคะ ในส่วนของคำว่าเถียงนานะคะเถียงนาคือสิ่งปลูกสร้างเล็กๆนะที่ปลูกไว้ตามท้องทุ่งท้องนาเพื่อหลบแดดหลบฝนนะคะในฤดูเก็บเกี่ยว ซึ่งเถียงนานี้นะไม่ได้มีเฉพาะในภาคอีสานนะคะก็จะมีทุกภาค ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางก็จะมีหมดที่ไหนที่ทำการเกษตรก็จะมีเถียงนาตัวนี้นะคะไว้พักผ่อนก็จะเรียกแตกต่างกันไปนะคะเถียงนานะคะโรงนาขนำก็แล้วแต่จะเรียกนะซึ่งเถียงนานะคะ เหตุที่เรียกว่าเถียงนาก็เพราะนะในการที่จะสร้างสิ่งปลูกสร้างในแต่ละครั้งเจ้าของบ้านนะก็จะต้องมีการปรึกษาหารือกันนะคะว่าเราจะสร้างตรงไหนอะไรยังไงนะซึ่งการปรึกษาหารือกันบางครั้งก็จะมีข้อถกเถียงกันเกิดขึ้นนะคะซึ่งข้อถกเถียงที่เกิดขึ้นค่ะนำมาซึ่งข้อสรุป ก็เลยเกิดคำว่าเถียงนานับตั้งแต่วันตอนนั้นเป็นต้นมานะคะในส่วนของเถียงนาก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ มีข้อห้ามอยู่ข้อเดียวห้ามหันหน้าไปทางทิศตะวันตกซึ่งเป็นทิศของคนตายนะเชื่อกันว่าอย่างนั้นนะคะเมื่อตกลงกันได้แล้วนะคะแล้วก็ ทำพิธี ตั้งเถียงนานะปลุกเสกนะไล่ สิ่งไม่ดีต่างๆออกไปนะสำหรับเถียงนาตัวนี้นะคะก็เป็นสไตล์โมเดิร์นน่าอยู่นะปลูกไว้ท่ามกลางธรรมชาตินะงบประมาณก็ ประมาณ สองแสนห้าหมื่น นะค่าจ้างช่างก็ ประมาณ แปดหมื่น นะคะแล้วแต่เราจะตกลงกันนะคะอาจจะถูกกว่านี้มาก แพงกว่านี้ก็แล้วแต่นะคะซึ่งเถียงนาตัวนี้นะคะเป็นขนาด สี่คูณสามจุดห้า เมตรนะคะ ด้านบนนะคะก็เป็นที่นั่งจิบกาแฟชิวๆของเจ้าของนานะคะแล้วก็จะมีห้องน้ำหนึ่งห้อง แล้วก็ห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะบรรยากาศของเถียงนาตัวนี้สุดยอดเลยนะคะ ตื่นเช้ามานะคะก็จะมีเสียงนกกาเหว่าเสียงนกกาละเวกให้เราได้ ได้ฟังนะคะเป็นดนตรีธรรมชาติขับกล่อมนะคะสัตว์ต่างๆก็เยอะนะคะเนื่องจากเราอยู่หลังวัดป่าแล้วก็ตัวนี้นะคะเจ้าของนาใจดีนะคะมีเครือกล้วย <laughs> ไม่ผูกไว้ตรงนี้ทุกๆวันนะคะเนื่องจากเถียงนาตัวนี้นะคะ ปลูกระหว่างต้น อ่า ต้นสะเดาสามต้น แล้วก็มีต้น ต้นแต้นะคะ ภาค ภาคอีสานเรียกต้นแต้ แต่ภาคกลางไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะ จึงมี เอามะค่าแต้นะคะ จึงมีแขกที่รับเชิญบ้าง ไม่รับเชิญบ้างมาเยี่ยมชมอยู่เสมอนะ แขกที่ไม่ได้รับเชิญก็ท่านกระรอกนะคะ ท่านกระรอกก็จะมา มากินกล้วยตัวนี้นะคะ แขกที่รับเชิญก็แขกสองเท้านะคะ ก็จะมาบ่อยๆนะคะ เนื่องจากบรรยากาศตรงนี้สุดยอดนะคะ ไม่ต้องไปเที่ยวรีสอร์ทที่ไหนเลยนะคะ บรรยากาศเถียงนาน้อยของอาจารย์ผ่องพันธ์ตัวนี้นะคะ เทียบเท่ากับรีสอร์ทห้าดาวเลยทีเดียว